ทักทายสบายดี สบายดีพี่น้อง อยู่กับบ่าวติ่ง ไซสมบูน มื้อนี้บ่าวติ่งพามาเบิ่งถ้ำเจ้าอนุวงศ์ มาถ่ายบรรยากาศใหม่ล่าสุด ปัจจุบันนี้ไซสมบูน ถ้ำเจ้าอนุวงศ์นี่เป็นจั่งใดแหน่เนาะ ตอนนี้มื้อนี้วันที่ 24 พฤศจิก 2023 คือเก่า บ่าวติ่งได้มาอัปเดตสวนสาธารณะถ้ำเจ้าอนุวงศ์เนาะ อันนี้คือบริเวณด้านหน้าขัวข้ามน้ำจัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนสาธารณะ ปัจจุบันนี้ก็ยังบ่ทันได้จกหินออกพี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่าเกิดภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติน้ำท่วม มันเฮ็ดให้น้ำป่าไหลหลากไหลลงมาเต็มสายน้ำเลย แต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ปรับปรุงเนาะ เบื้องนี้ก็มี เบื้องนี้ ถ้าเพิ่นจกหินออกนี่ โอ้ น้ำใส เป็นเดิ่นกว้างอีก น้ำก็เลิกอีกเด้ แต่ว่าปัจจุบันนี่หินนี่เต็มพื้นเลยนะ โอ้ รถคือหลายแท้ คือแล่นไวแท้ ตอนนี้ก็เวลา 10 โมงพี่น้อง ก็บ่มีคนดอก แต่ว่าบ่าวติ่งก็มีโอกาสได้มาทางนี้ ก็เลยตั้งใจมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าแสงมันได้เนาะ แต่ว่าตอนนี้บ่ฮ้อนเด้ ยังเย็นอยู่ <laughs> แดดแฮงอยู่ แต่ว่ายังหนาว ไป เดี๋ยวบ่าวติ่งสิถ่ายบรรยากาศโดยรวมของสวนสาธารณะถ้ำเจ้าอนุวงศ์ให้เบิ่งในเดือนพฤศจิก ปี 2023 เนาะ ว่าเป็นจั่งใด จั่งใดก็ติดตามชมเบิ่งนำกันเด้อ เฮาย่างเข้ามาเฮาก็สิเห็นรูปปั้นเจ้าอนุวงศ์ทางหน้านี่ เพิ่นทาสีใหม่บ่พี่น้อง คือว่าเหลื่อมๆ อาจจะทาสีใหม่ ทางข้างก็สิมีเดิ่นหญ้า เดิ่นหญ้า มีขี้หินเพิ่นวางไว้ แล้วก็มีต้นดอกจำปา ก็ครบฮอบ 1 ปีแล้วที่ว่าเพิ่นสร้างสวนสาธารณะนี้มานะ แล้วก็เปิดนำใช้อย่างเป็นทางการในเดือนธันวา ต้นเดือนธันวาเนาะ ก็ใกล้สิฮอดแล้ว พอดีวันที่ 2 ธันวาเนาะ เพิ่นเฮ็ดสมโภชเจ้าอนุวงศ์เลย ทางข้างก็สิมีรูปปั้นชนเผ่า แต่ละชนเผ่า โอ้ สงสัยเพิ่นทาสีใหม่พี่น้อง ลูกหลานมาหลิ้นเด้อ มาถ่ายรูปเด้อ เจ้าอนุวงศ์ อันนี้คือรูปปั้นเจ้าอนุวงศ์ งຽບເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮູ້ສຶກວ່າມີແຕ່บ่าวติ่งผู้เดียวอยู่นี่ อันนี้คือรูปปั้นชนเผ่า ชนเผ่าลาว ชนเผ่าม้ง ชนเผ่ากะมุ ทางข้างนี่ มานี่ก็สิเป็นชนเผ่า ชนเผ่าอิวเมียน ชนเผ่าสิงโมน ชนเผ่าไต บ่เห็นฮอดตัวหนังสือเนาะ แต่กี้เพิ่นปลูกอันนั้นนะ เพิ่นปลูกดอกซาทองนะ เฮ็ดเป็นตัวหนังสือ เดี๋ยวนี้บ่มีคนรักษา มันเลยบ่งาม ไป เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งถ้ำเจ้าอนุวงศ์ อันนี้คือรูปปั้นเพิ่น เจ้าอนุวงศ์ก็ถือว่าเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของอาณาจักรลาวล้านช้างเนาะ และหลังจากนั้นก็บ่มีพระมหากษัตริย์เลย บ่าวติ่งจะบ่ขอลงรายละเอียดเกี่ยวกับประวัติเจ้าอนุวงศ์หลายเนาะ เพราะมันเป็นเรื่องความละเอียดอ่อน อันนี้ก็คือด้านหน้าของถ้ำเจ้าอนุวงศ์ ถ้ำจะมีอยู่สองถ้ำเนาะ ถ้ำเบื้องนี้จะเป็นถ้ำเสนาอามาตย์ ถ้ำเสนาอามาตย์ บ่อนทหารเจ้าอนุวงศ์อยู่เนาะ แล้วกะเบื้องนี้จะเป็นถ้ำเจ้าอนุวงศ์นี่ เจ้าอนุวงศ์จะอยู่ถ้ำฮูนี้ จะมีอยู่สองฮู ถ้ำเจ้าอนุวงศ์นี่บ่แม่นว่าเพิ่นอาศัยอยู่เด้ เป็นถ้ำลี้ภัยเนาะพี่น้อง เป็นถ้ำลี้ภัย เพิ่นมาแบบอาศัยแบบชั่วคราวนะ หลังจากที่ว่าสยามสิจับโตได้เนาะ สยามจับโตเจ้าอนุวงศ์ได้ก็จับอยู่นี่แหละเนาะ อันนี้บรรยากาศรอบๆข้าง ทางหน้าเฮาภูเบี้ย กะเป็นเดิ่นกว้างเนาะ เดิ่นกว้างขวาง บ่ฮู้ว่าปีนี้เพิ่นสิจัดกิจกรรมอีกบ่ กะสิมีผู้คนเขาเจ้ากะมานั่งเล่นอยู่แถวนี้ ทางอันนี้กะสิเป็นหยังเนาะ สวนน้ำพุ โอ้ เขาเปิดงามๆเด้พี่น้องเอ้ย งามสวนน้ำพุนี่ ไป เดี๋ยวเฮาย่างเข้าไปเบิ่งถ้ำเจ้าอนุวงศ์ใกล้ๆก่อน ทางเข้าถ้ำเจ้าอนุวงศ์ เย็นพี่น้องเอ้ย เย็นๆ กะส่วนหลายคนก็บ่ได้เข้ามาหลิ้นเด้พี่น้องเอ้ย มันกะ อย่างกะเจ้าหน้าที่กะมีอยู่เนาะ แต่ว่าเพิ่นกะฮักษา กะรู้สึกว่าอยากเป็นแบบเปื้อนๆ <laughs> มีเผิ้งพี่น้องเอ้ย มีเผิ้งอยู่ เข้าไปด้านในเพิ่นก็สิมีดอกไฟติด อันเป็นป้ายทหารเจ้าอนุวงศ์ ยืนอยู่ทางข้าง กะถ้ำเข้าไปทางในก็ยาวเติบ ประมาณ 200 เมตร กว้างเด้พี่น้อง นี่แหละบ่อนเจ้าอนุวงศ์อยู่แท้ๆ แหละบ่อนนี้ เข้ามาเย็นๆ เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เข้าไปทางในถ้ำก็สิมีเจ้าอนุวงศ์อยู่นะ รู้สึกว่าอยากมืดพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าบ่ได้เปิดไฟ ทางในก็มีรูปปั้น เข้าไปทางในก็มีพระพุทธรูปทางในอีก แต่ว่าบ่เคยเข้าไปสุดจักเทื่อ <laughs> กะลองเบิ่งพี่น้อง ผู้ใดมาเที่ยวมาชมกะลองเข้าไปเบิ่ง แต่ว่าแนะนำไปหลายๆ คนแหน่เด้อ เพื่อความปลอดภัยเนาะ แต่ว่าบ่าวติ่งสิบ่เข้าไปพี่น้องเอ้ย สิบ่เข้าไป เขาเจ้าก็เข้ามาหลิ้นมาถ่ายรูป หม่องนี้น่าจะแม่นบ่อนเจ้าหน้าที่ที่ว่าดูแลฮักษาสถานที่แห่งนี้เนาะ เป็นสวนสาธารณะ แต่ว่าหัวแลงมาเนี่ย ประมาณ 3 โมง 4 โมงนี่ แถวนี้ฮ่มเด้ มันบังตะเว็นเนาะ เพราะว่ามันเป็นหน้าผาใหญ่อยู่หม่องนี้ หน้าผาใหญ่ แล้วกะเวลาตะเว็นตกดินนะ มันจะฮ่ม มันจะฮ่มไปเบื้องนี้ โอ้ คักเด้ เย็น ตอนแลงตอนหยังกะเหมาะสม แบบว่ามาหลิ้นมาหยังกะ เดิ่นกว้าง เฮ็ดหยังก็ได้อยู่นี่ จัดกิจกรรมคอนเสิร์ตก็ได้ วงดนตรีพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศสวนสาธารณะถ้ำเจ้าอนุวงศ์พี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะบ่าวติ่งกะพามาเบิ่งแล้วเด้อ มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ผู้ใดกะ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวติ่งสิบ่ได้เข้าไป <laughs> บ่ได้เข้าไปในถ้ำ เพราะว่ากะเข้าไปหลายเทื่อแล้ว มันกะบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงดอกพี่น้อง มันกะบ่าวติ่งกะมาถ่ายบรรยากาศทางหน้าให้ทุกคนเบิ่ง กะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ สำหรับคลิปวิดีโอนี้กะสิฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง ผู้ใดมักคลิปวิดีโอนี้กะฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวติ่งเฮ็ดคลิปแหน่เด้อ ฝากคอมเมนต์ตำหนิติเตียนในการเฮ็ดคลิป บ่าวติ่งน้อมรับเอาคำติชมเหล่านี้ จะมาปรับปรุงแก้ไข เพื่อพัฒนาให้คลิปมันเป็นตาน่าเบิ่ง แล้วกะเฮ็ดให้ท่านผู้ชมอยากเบิ่งเนาะ ไป ลาก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สบายดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อ